สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ full mag เช่นเดียวกันนะครับ เชื่อว่าทุกท่านนะครับก็คงจะจำได้ดีกับปืนกระบอกแรกนะครับ หรือจำได้ดีกับปืนที่ถูก แนะนำบอกกล่าวจากคนที่สนิทกันนะครับ จากคนที่มีปืนรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างผมนะครับก็ ถูกบอกกล่าวนะครับว่า หากจะซื้อปืนสั้นกระบอกแรกสักกระบอกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นขนาด9กึ่งอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ลองไป จับหาดูปืน CZ ในตระกูล 75 นี่นะครับ วันนี้ คุยกันเรื่อง EP ที่ชื่อว่านะครับ ความในใจกับ cz 75 นะครับ เดิมทีแล้วนะครับ ผมเคยตั้งข้อสงสัยกับเจ้า cz 75 นะครับว่าเอ๊ะทำไมมัน ถึงได้รับความนิยมมาก ไม่น้อยกว่ายี่ห้อดังๆนะครับ ประการแรกนะครับที่ผมนั้นเกิด ความในใจกับปืนตระกูล cz 75 นี่นะครับ เชื่อว่าทุกท่านที่ ได้เคยจับถือปืนในตระกูล cz 75 นะครับหรือว่าครอบครอง cz 75 นะครับ ประการแรกเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่า องศาของด้ามนะครับ การจับของด้ามนะครับ แนวลำกล้องแนวเล็งนะครับ เป็นอะไรที่ จับขึ้นมาแล้วนะครับ จะวาดแนวปืนนะครับ ไปสู่เป้าหมายอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปืนที่จับแล้วมันเข้ามือจริงๆนะครับ ถ้าใครบอกว่าปืน CZ นะครับจับเล็งเป้าลำบากนะครับหรือว่าจับเล็งแล้ว ขัดธรรมชาติของข้อมือนั้นผมไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับประการที่1นะครับ ประการที่2นะครับไอ้เจ้า CZ เนี่ยผมก็ ความในใจของผมเนี่ยมันก็แปลกๆใจนะตั้งแต่ที่ผมเห็นครั้งแรกๆนะครับสำหรับปืน CZ ในตระกูล 75 นี่นะครับ เฮ้ยปืนอะไรวะที่มัน เอา สไลด์ไว้ด้านในโครงปืนนะครับก็เคยเห็นแต่ปืนที่ถูก สไลด์หุ้ม โครงปืนไว้เป็นส่วนมากนะครับเฮ้ยเจ้าปืน CZ นี่มันเป็นอย่างนี้มันมีข้อดียังไงอ่ะเขาถึงทำอย่างนี้นะครับแต่พอมาได้ใช้นะครับแล้วก็ศึกษา ใน วิสัยทัศน์ของเขาแล้วนะครับ ก็เกิดความเข้าใจอย่าง ลึกซึ้งนะครับสิ่งที่เขาทำนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่า มันทำให้แนวลำกล้องนั้นอยู่ต่ำนะครับ อยู่ต่ำใกล้ๆกับง่ามมือนะครับ นะฮะเพื่อลดแรง recoil นะฮะให้น้อยที่สุดนะครับ นะฮะ จึงจับเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยิงซ้ำต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งที่เขาทำออกไว้เป็นอย่างนี้นะครับ ประการที่3นะครับ ปืน CZ เนี่ยนอกจากจะ รูปร่างที่จะมัน ค่อนข้างที่จะเพรียวบางไปกับสรีระมนุษย์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายนะครับพกซองนอกนั้นก็โอเคนะครับ หรือแม้ว่า มีเหตุที่จะต้องนำพาอาวุธปืนไปนะครับ โดยสมควรแก่เหตุนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ พกพาไปกับร่างกายนะครับ โดยใช้ซองพกในนะครับ ก็ถือว่ายังแนบเนียนอยู่นะครับ แม้ว่าเขาจะออกแบบมาอย่างแนบเนียนนะครับเพรียวบางอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า CZ นั้นก็ให้ ซองกระสุนที่ สามารถบรรจุได้ถึง 16 นัดนะครับ ในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ แต่รุ่นเก่าๆรุ่นสัก 30 ปีหรือ 25 26 ปีรุ่นที่แล้วนะครับ ก็ 15 นัดก็ถือว่าเยอะมากนะครับ CZ จึงเป็นปืนที่ถูกบอกกล่าวกันนะครับ ว่าเฮ้ย CZ นะฮะ ลูกดกนะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นนวัตกรรมที่คนในสมัยสัก 30 กว่าปีที่ผ่านมานั้นฮือฮาพอสมควรนะครับสำหรับปืน CZ นะครับ แล้วก็ประการที่ 4 นะครับ ผมเคยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจยนะฮะหลายๆท่านนะครับ พกปืน CZ แบบนี้นะครับ พกเป็น10 ปีเลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องไปทะนุถนอมอะไรกันมันมากมายนะครับ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมเองก็เห็นนะฮะ ท่านก็พกจนท่านเกษียณนะครับ เป็นรุ่น CZ 75B รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เป็นปืนปี 39 นะครับ มันไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ เนื่องจากผิวของเขานะครับ ถูกเคลือบไว้ด้วย black polycoat นะครับ ทับไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ หลังจากที่รมดำแล้วนะครับ เฮ้ยมันปืนอะไรมันที่ไม่ต้องการดูแลขนาดนั้นอะไรเงี้ย ทนถึกจริงๆนะครับสำหรับปืน CZ นะครับ ถ้าก็บอกว่าปืน CZ นั้นอ่อนแอนี่ผมไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ประการที่ 5 นะครับ ท่านเคยเห็นปืน CZ ในตระกูล 75 แบบนี้นะครับ จะเป็น B หรือไม่ B นะครับ เคยเห็นมันขัดลำบ้างไหมครับ ผมเคยเห็นปืน CZ ในตระกูล Compact ขัดลำบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่เจ้า 75B แบบนี้นะครับ ไม่เคยเห็นขัดลำสักทีนะฮะ จะยิงด้วยกระสุน แรงอ่อนนะครับ หรือกระสุนแรงสูงนะครับ มันก็ ไม่มีขัดลำนะครับ รับใช้เจ้าของได้อย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะไม่มีขัดลำแล้วนะฮะก็ยังมีความแม่นยำในอันดับที่ ถ้าจะบอกว่าปืนจากโรงงานเดิมๆนะครับ ถ้าใครจะเอาแม่น ท่อ CZ นะครับ ก็ต้องเสียเงินแต่งเพิ่มนะครับ แต่ CZ นั้นแม่นยำมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นความในใจ 5 ข้อของผมนะฮะที่มีต่อเจ้าปืน CZ ในตระกูล 75B แบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความในใจอะไรกับเจ้า CZ แบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันหน้าจะมาคุยเรื่องอะไรกันก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ